เข้าสู่หน้าฝนขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะครับสำหรับเส้นทางมอเตอร์เวย์ได้มีการเตรียมมาตรการในการรับมือเพื่อความพร้อมในช่วงหน้าฝนแบบนี้เพื่อความปลอดภัยผู้ใช้ทางเช่นกันนะครับหน้าฝนถนนลื่นง่ายลดความเร็วขับช้าลงทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้าเพื่อให้สามารถหยุดรถได้ทันนะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในช่วงหน้าฝนเส้นทางมอเตอร์เวย์ได้ซ่อมแซมถนนไม่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อพร้อมกันนั้นได้มีการทาสีเส้นจราจรให้มีความชัดเจนทำความสะอาดป้ายแนะนำตรวจเช็คความแข็งแรงของป้ายเจ้าหน้าที่ได้มีการดูแลตัดหญ้าและกำจัดวัชพืชและขุดลอกระบบน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังรวมทั้งได้มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าแสงสว่างอยู่เสมอและเจ้าหน้าที่พร้อมอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทั้งรับเรื่องแจ้งเหตุฉุกเฉินต่างๆเพื่อให้ความช่วยเหลือไปยังผู้ใช้ทางได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง